ดูแล้วกันครับ นอนลงเลย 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 ไหมไหม แย่ นอนลง นอนลง โอ้ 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 อาบแล้วคุณงั้นอ่ะ อาบให้พ้นดินนะ อย่านะอย่าใส่ออกพี่ อย่าใส่ออกปล่อยเติมน้ำไว้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวแตก เออ นะครับทำการตั้ง ตั้งกล้องทิ้งนะครับ อ่า ดู ดูให้มันเป็นธรรมชาติไปก่อนครับ เหมือนแอบดูอะไรเนาะเพราะว่า จะถือใบเดี๋ยวก็เปียกครับก็เลยให้ดูว่าเราอยู่เราเป็นยังไงครับ ก็แค่นั้นนะครับ ไอ้จังหวะอ้อนไม่ได้ก่อนหน้านั้นนะครับอ้อน จังหวะตะกี้ไม่ยอมผมไม่ได้ยอมผมไม่เข้าใกล้ครับก็เลยไม่อ้อน แต่เข้าถึงตัวนะจะอ้อนจะนอนจะถูจะไถอยู่นั่นนะครับ นะครับก็ดูรับเอาไว้รับชมกัน ยามว่างๆครับก็ เผื่อใครเบื่อ เบื่ออะไรแบบนี้ครับก็ดูชยพลไปพลางๆนะครับเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับทำคลิปไม่มีเสียงบรรยายไม่มีเสียงพูด ให้ดูกันอย่างเดียวก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมกับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับผม นะครับ <laughs> ดูทำท่า คัน เล่นน้ำแล้วก็จะถูไปเรื่อยครับ <laughs> ว่าจะปิดคลิปเดี๋ยวเอาอีกหน่อยละกันครับผม <laughs> จังหวะเล่นเพลินๆ เดี๋ยวดูจังหวะเล่นเพลินๆอีกหน่อยนะครับ จะปิดก็จะดูใจร้ายเกินไปนะครับ เมื่อวานเนี้ยปรับใหม่ครับตรงเนี้ยดันดันดินจากตรงนี้ครับเนี่ย ดันจากตรงนี้ขึ้นมาปื๊ดมาปรับเพราะว่าตรงตรง หลักกลางที่ของเขานะมันเป็นหลุม นะตอนนี้ก็เอาดินขึ้นมาใส่แล้วไม่รู้ว่าอยู่ใดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่ก็ใส่ไว้ให้มันเสมอกันก่อน นะครับ เมื่อวานเนี่ยครับที่เห็นเขาหลับมันเนี่ยผมปรับที่ให้ใหม่ครับ แล้วก็ที่มันจะเย็นเนาะมันจะชุ่มชื่นเขาก็เลยนอนเล่น นอนทับ คงจะเย็นสบายครับ <laughs> ก็บ่ายนี้ว่าจะไปร่อนหญ้าอีกรอบครับ ร่อนหญ้าที่เอามาปลูกเนี่ย ก็ยังยังยังเอาชนะเรื่องหญ้าไม่ได้อ๋อแต่ด้านบนนี่งอกครับงอกหมดงอกเต็มพื้นที่ครับ แต่ทีนี้ก็ มันเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ หน้าฝนเต็มตัวครับเข้าพรรษาแล้วอะ ก็น่าจะดี น่าจะดีไม่มีปัญหา นะครับ อ่าไม่มีปัญหาก็คงจะได้พอกินกันละคราวเนี้ย ไอ้เรื่องซื้อคงจะต้องเบาไปนะครับอีกสักเดือนหนึ่ง ซื้อคงซื้อสักสี่ห้ารอบครับ ซื้อสักสี่ห้ารอบเราเราก็น่าจะมีหญ้ากินแหละ แล้วก็เดี๋ยวลงทุนซื้อเครื่องน้ำมัน เครื่องเบนซินดึงน้ำ แล้วแม่ก็ไปยกไอ้นี่มาครับ อ่าไฟฟ้า แล้วก็ดึงผ่านมานี่ครับ เข้าอัน ดึงจากสระ แล้วเข้าอันนี้นะครับให้ยา เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเราใช้แค่ไหน เพราะน้ำแม่เขาก็ใช้ด้วย นะครับหรือนอกเหนือจากนั้นเราก็จะไปขุดตรงนู้นครับหลังบ้านผมนู่น ไปขุดตรงนู้นสักงานสองงานครับเพื่อเอาน้ำฝนไปใช้ ถ้าเราไม่ขุดนี่แย่แน่นอน เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ไหวนะครับ น้ำไม่มีใช้ เป็นปัญหากับเราครับ น้ำไม่มีใช้เลยครับไว้รดน้ำไว้ใช้ควายนอนบ้างอะไรบ้าง ช้างเล่นน้ำบ้างควายนอนบ้างครับเราต้องเตรียมการเราไว้นะ แล้วถ้ามันใช้ได้จริงตรงนู้นนะครับ ผมก็จะยกปั๊ม ตั้งใช้ไฟหลังบ้านเรานะครับแล้วก็ส่งมานี่ ก็จะดีครับ <laughs> ก็ยังคันต่อเนื่อง ก็เดี๋ยวเผลอก็จะพาไปปลูกหญ้าที่นานู่นด้วยครับเพราะว่ายังยังไม่ได้พาพี่น้องไปเที่ยวที่นาผมเลยสักทีนะครับ อ่ามีแม่แบ่งที่ให้อยู่ที่นู่นอยู่สี่ไร่ห้าไร่ครับ ก็เตรียมปลูกหญ้าไว้นี่ครับ ทั้งเนเปียแล้วก็แพงโกล่าครับ อ่าก็ทำไร่มาหลายสิบปีแล้วครับผมตั้งแต่ยี่สิบกว่าๆอายุเนาะ นี่ก็สี่สิบกว่ายี่สิบปีครับไม่รวยครับอ่าผมทำไร่ไม่รวย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ละครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงม้าเลี้ยงช้างเอาดีกว่าครับ เพื่อวัวควายเพื่อขายได้มีกำไรครับ ส่วนช้างก็มาก็เลี้ยงไว้เพราะว่าชอบนะครับ วัวควายคงต้องทำไว้เป็นเศรษฐกิจ อ่าในครอบครัวนะครับ ในในในเชิงธุรกิจแหละครับ ก็คงจะตั้งหน้าตั้งตาเนาะทำทำ ทำในเชิงธุรกิจเราบ้างครับถึงจะ จำนวนน้อยสี่ตัวห้าตัวก็ต้องทำนะครับเพราะว่า อนาคตภายภาคหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะ สถานการณ์เนาะ เอ่อไอเรื่องธุรกิจการค้าก็ก็ไม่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 ถนัด ก็ ยังไปไม่เป็นครับคงต้องเป็นปศุสัตว์นี่นะครับ คงเป็นปศุสัตว์บวกกับบ้านนอกด้วย เหมาะคงเหมาะกับตัวเราครับ <laughs> นะครับก็เนาะเกือบถึงยี่สิบนาทีเหมือนกันครับคลิปนี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจครับกับชยพลช้างน้อยเมืองไรครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ใช่ โอ้ แม่มึงว่าหูตึงอีกแล้วถ้าผมทำเงี้ย เดี๋ยวใครดูดิ ชายหูตึงคนหูตึงดีใจจังเลย <laughs> สวัสดีครับผม